สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่าน เข้าสู่รายการ เล่าหลอน ทำไปฟังไปไม่ตกงาน หากใครทำงานเหงาๆอยู่คนเดียว ให้เราอยู่เป็นเพื่อนคุณนะคะ
วันต่อมาผมไปเยี่ยมน้า น้าตัวเหลืองซีดไปทั้งลำตัว ผอมเหลือแต่กระดูก แต่ส่วนหัวของน้าบริเวณใบหน้าบวมช้ำไปทั้งหน้า ตรงแก้มเป็นสีม่วงช้ำเห็นได้ชัด ตาของน้าแดงกล่ำ ผมเห็นหน้าน้าแล้วตกใจมาก ลูกของน้าบอกว่า คงเป็นเพราะผลที่ตกเตียงแล้วหน้าไปกระแทกกับพื้น แต่ก็ไม่เห็นว่าแม่จะบ่นว่าเจ็บอะไรตรงไหน ผมวาดรูปใบหน้าผู้หญิงคนหนึ่งที่เห็นในนิมิตให้น้าดู ถามเขาว่ารู้จักคนคนนี้ไหม น้าเห็นแล้วก็น้ำตาไหลออกมา พยายามพยักหน้า แต่น้าขยับไม่ค่อยได้ พูดเสียงเบามาก แทบจะอ้าปากยังไม่ได้เลย ผมพยายามตั้งใจฟัง ก็พอจับใจความได้ว่า
อีไร อีไร
ตอนนั้นในห้องมีผม มีลูกน้าสองคน และมีสามีของน้า ทุกคนงงกับสิ่งที่ผมทำ และคำพูดของน้าที่มองมาที่รูป แล้วพูดชื่อนี้ขึ้นมา ทุกคนนึกไม่ออกว่าคนชื่อไลนี้นั้นคือใคร แล้วลูกน้าก็โทรไปถามน้าผมอีกคนหนึ่งที่อยู่ที่บ้าน ว่ารู้จักคนชื่อไลไหมตอนแรกน้าผมอีกคนบอกว่าคุ้นๆ แต่นึกไม่ออก สักพักได้ยินเขาคุยกันกับญาติๆไปมา แล้วก็กลับมาคุยกันในโทรศัพท์อีกว่า
อ๋อ อีไลใช่มั้ย
น้าอีกคนเล่าให้ผมฟังว่า อีไลมันชื่อวิไล เป็นเพื่อนเรียนมาด้วยกันตั้งแต่เล็กๆ อีไลมันมาเล่นกับน้าของเองบ่อยๆ จนคุ้นเคยกับคนในบ้าน แล้วน้าก็เล่าเรื่องของวิไลต่อ พอจับใจความได้ดังนี้ครับ
ตอนป สี่ เพื่อนๆสามสี่คนชวนกันไปเล่นในป่า แล้วพากันไปเอาไม้กระดานขึ้นไปปูทำเป็นนั่งร้าน พาดไปกับกิ่งไม้ พุ่มไม้บังแดด จนทำให้ดูเป็นห้องเล็กๆ ดูเหมือนบ้านบนต้นไม้ ขณะที่นั่งเล่นกันอยู่ อยู่ๆ อีไลก็ไปนั่งตรงขอบไม้กระดานแผ่นหนึ่ง มันไม่มีตะปูยึด ทำให้ไม้กระดานกระดกหงายขึ้น ร่างของอีไลร่วงหล่นจากต้นไม้ หน้ากระแทกเข้ากับขอนไม้อย่างแรง สลบฟุบไป เพื่อนๆเห็นก็รีบปีนต้นไม้ลงไปดู พอพลิกร่างของอีไลขึ้นมาดู ปรากฏว่าฟันหน้าของอีไลบานเหยินออกมาเลือดออกกลบปาก จมูกยุบลงไป เพื่อนๆตอนนั้นเห็นแล้วก็วิ่งหนีกันหมดเพราะกลัว ส่วนน้าผม ตอนนั้นก็วิ่งไปบอกกับผู้ใหญ่แถวนั้นให้มาช่วย แต่ปรากฏว่าช่วยไม่ทัน อีไลก็ขาดใจตายเสียก่อนแล้ว
น้าคนที่เล่าก็ถามว่าทำไมอยู่ๆถึงถามเรื่องวิไลขึ้นมา ผมก็บอกว่าพอดีเห็นน้าแกเพ้อเรียกชื่อนี้ขึ้นมา ก็เลยถามดูว่ามีใครพอจะรู้จักไหม แล้วน้าคนที่เล่าก็บอกว่า
ตั้งแต่อีไลมันตาย ก็ไม่เคยมีใครไปเยี่ยมทางบ้านของมันเลย บ้านของอีไลมันจนมาก ไม่รู้ว่าป่านนี้เป็นยังไงกันบ้าง สงสัยน้าเองจะคิดถึงอีไลมันนะมั้ง เล่นกันมาตั้งแต่เด็กๆ
ผมฟังเรื่องราวของคนชื่อวิไลแล้วก็คิดในใจว่ามันน่าจะมีอะไรบางอย่างที่คนอื่นไม่รู้ ระหว่างตอนที่วิไลกำลังจะตาย ไม่งั้นดวงวิญญาณคงไม่มาติดกับตัวน้าของผมแบบนี้ คืนนั้นผมนั่งสมาธิอีก แต่ก็ไม่เห็นนิมิตอย่างที่ตั้งใจผมเลยจำลองเหตุการณ์เหมือนวันที่ผมเห็นในวันแรก โดยการจุดเทียนล้อมรอบตัวเองเอาไว้เหมือนเดิม ปรากฏว่าคราวนี้มันได้ผล ผมนึกถึงหน้าคนชื่อวิไลแล้วก็เรียกชื่อของเธอ วิไล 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 เรียกในใจไปเรื่อยๆ วิไลจนกระทั่งวิไลเห็นภาพขึ้นมา วิไลในภาพนั้นเห็นเด็กหลายคนเล่นอยู่บนต้นไม้ แล้วก็เห็นภาพวิไลตกจากต้นไม้ เห็นน้าวิ่งเข้าไปช่วย ร่างของวิไลชักตาเหลือก น้าของผมจับมือวิไลไว้แน่น พูดอะไรบางอย่างกับวิไลที่อยู่ในนิมิต แต่ก็ไม่ได้ยินเสียงของน้า แต่ดูจากปากเหมือนจะพูดว่า
อย่าตายนะ กูจะไปตามคนมาช่วย
แล้วน้าของผมก็รีบลุกขึ้นวิ่งไปตามคนมาช่วย วิ่งไปได้สิบเก้าน้าผมหันมามองวิไลวิไลเหมือนจะรู้สึกตัวชูแขนกวักมือเรียกน้าผมให้กลับมา น้าของผมยืนมองจนกระทั่ง วิไลได้สลบไป แล้วน้าก็รีบวิ่งไปตามคนมาช่วย ขณะที่ร่างของวิไลถูกทิ้งไว้กลางป่าคนเดียว ร่างของวิไลชักกระตุกไปมาอยู่ๆวิไลก็ร้องกรีดออกมาด้วยความเจ็บปวดตะโกนออกมาเสียงดังว่า
อย่าทิ้งกู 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 อย่าทิ้งกู
วิไลร้องอยู่แบบนั้นจนกระทั่งขาดใจตาย ต่อมาชาวบ้านพากันมาช่วยก็มามุงดูศพของวิไลกันผมมองเห็นมีควันสีขาวหลุดออกมาจากศพของวิไล แล้วลอยไปลอยมาในบริเวณนั้นมีเงาสีดำโปร่งแสงอยู่เต็มบริเวณ พอๆกับคนที่มามุงดู แต่แล้วผมเห็นควันสีขาวที่ออกมาจากร่างน้าวิไล หายวับเข้าไปในร่างน้าของผม และตั้งแต่ตอนนั้นน้าก็กลายเป็นคนขี้โรคป่วยบ่อยตั้งแต่เด็ก เป็นมาตั้งแต่ต้น จนมาถึงกระทั่งตอนนี้ ขณะที่กำลังเห็นในนิมิตอยู่นั้น อยู่ๆผมก็รู้สึกเหมือนมีลมแรงปะทะเข้ามาที่ใบหน้า ผมพยายามลืมตาแต่ก็ลืมตาไม่ขึ้น ตัวของผมเย็นเฉียบความรู้สึกเหมือนตัวหนาวๆเหมือนตอนที่แช่ตัวลงไปในบ่อน้ำที่บ้านพ่อหมอ แล้วอยู่ๆก็รู้สึกเหมือนมีมือมากดไหล่ทั้งสองข้างของผมไว้ ผมขยับตัวไม่ได้ ผมพยายามรวบรวมสติทำสมาธิใหม่แล้วค่อยๆลืมตาขึ้น สิ่งที่ผมเห็นตรงหน้าเห็นเงาสีดำเหมือนร่างคน ยืนลายล้อมอยู่นอกวงเทียนเต็มไปหมด ผมตกใจมาก รีบลุกขึ้นยืนมองไปรอบๆผมยังตั้งสติถามกับตัวเองว่านี่ไม่ใช่ความฝันใช่ไหม พยายามเพ่งไปที่เงาดำเหล่านั้น ว่าเป็นคนหรืออะไรกันแน่ และผมก็มองเห็นชัดมาก มันเป็นเงาดำโปร่งแสงจริงๆ เหมือนพยายามจะเข้ามาในวงเทียนของผม แต่มันก็เข้ามาไม่ได้ อยู่ๆผมก็พูดออกมาเองว่า ออกไป ไม่นานเงาดำเหล่านั้นก็หายวับไป ผมค่อยๆก้าวออกมาจากวงเทียน รีบเดินไปเปิดไฟในห้อง คืนนั้นไม่กล้านอนเลย เปิดไฟไว้ทั้งคืน เช้าวันต่อมามีคนมายืนคุยกันหลายคนอยู่หน้าบ้าน สองสามคน ผมออกไปดูว่าเกิดอะไรขึ้น พอออกมาก็เจอคนกลุ่มนั้น เขารีบแยกย้ายกันไป ผมเลยนึกว่าเขาแค่บังเอิญผ่านมาเจอกัน และแวะคุยกันตรงหน้าบ้านของผม แค่นั้นพอดีละมั้ง หลังจากแต่งตัวเสร็จก็ออกไปทำงาน เดินออกมาอยู่ที่หน้าบ้าน ยายแก่ๆข้างบ้านก็มาถามผมว่า เมื่อคืนที่บ้านมีเรื่องอะไรกัน
ได้ยินเสียงคนร้องโหยหวนดังมาก นึกว่าทะเลาะกัน
ผมยืนงง เมื่อคืนบ้านผมก็เงียบดี ไม่มีใครร้องโหยหวนอะไร ผมก็ตอบยายไปว่า
เออ ไม่มีนะครับยาย มันเป็นเสียงจากบ้านของคนอื่นหรือเปล่า
ยายแกทำหน้างงแล้วพูดว่า
หลายๆคนก็ได้ยิน เขามาเล่าให้ฟังเมื่อเช้า ว่าได้ยินเสียงคนร้องโหยหวนทั้งคืนเลย
ผมถึงกับขนลุกไปทั้งตัว ไม่กล้าพูดอะไรต่อ แต่คิดในใจว่าไม่กล้านอนคนเดียวแล้วคืนนี้